กราบสวัสดีทุกคนด้วยอยู่กับช่อง Lost Sauce TV นะครับวันนี้เราจะมาสอนปรับแต่งความไวนะฮะ เห็น สำหรับผู้เล่นใหม่นะเดี๋ยวผมแนะนำนะความไวประมาณผมปรับไว้660นะส่วนความไวกล้อง ผมจะปรับตามนี้แล้วความไวมาตรฐานผมปรับไว้ประมาณสัก140ความไวตอนเล็งประมาณ140เหมือนกันนะครับเพราะไอ้นี่เวลาซูมมันจะซูมเร็ว ส่วนอันนี้ ส่วนที่ผมปรับไว้ <laughs> ผมปรับไว้สูงสุดเพราะไอ้นี่เวลาซูม scope มันจะเร็วมากเดี๋ยวจะไปดู เดี๋ยวมาดูความไวในการเล็ง scope 3นะเพราะเราใส่ magazine เพิ่ม damage นะเพราะ มันจะลดไอ้นี่ ความไว scope นะเพราะไอ้นี่เวลาเล็งประมาณเนี้ย คือมันเล็งช้ามากแต่ถ้า ไอ้นี่เล็งช้าแต่นี่มันแรงนะเพราะอันนี้เราใส่ magazine เพิ่ม damage ไว้นะ ดูความไว